สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังลงทุนอัพหน้าอัพไซส์โดนทักหน้าคล้ายคนดังลิซ่า Blackpink ลิซ่า Blackpink หรือเปล่าเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะเกิดประเด็นอยู่ตลอดเวลาสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตุที่ดังได้ไม่นานเจ้าตัวก็โดนดราม่าไม่ดูแลพ่อบังเกิดเกล้าเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายคืน หรือแม้กระทั่งที่เด็กในค่ายต่างทยอยกันลาออกจากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น แต่ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่าง strong ได้ตลอดไม่ว่าจะเจอเรื่องราวดราม่ามากมายขนาดไหน และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นเพิ่งได้ขึ้นเคียงทำศัลยกรรมกรีดตา2ชั้น และอัพไซส์หน้าอก 360 ซีซี ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาดูความปังของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดยล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาทำผมเปลี่ยนลุคโพสต์ภาพล่าสุด ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ว่ามองยังไงก็คล้ายกับนักร้องดังขวัญใจชาวไทยอย่างลิซ่า Blackpink แต่เอ๊ะดูไปดูมาก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นสวยขึ้นจริงๆเลยค่ะ โดยมีคอมเมนต์มากมายอาทิ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่เลื่อนๆผ่านเร็วๆแล้วเหมือนลิซ่า พี่เจนนี่แต่งแบบนี้เหมือนพี่ลิซ่าค่ะ นึกว่าลิซ่า Blackpink น่ารักนัก สวยมากๆค่ะ ทรงคล้ายๆลิซ่า Blackpink คอหลุบจางรูปนี้ลิซ่าไหมเนี่ย เหมือนลิซ่านั้น น่ารักค่ะ เหมือนลิซ่า เป็นต้น ขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ